สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามทำดีกับคนคนนี้มากๆเลย แต่เพียงแต่ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยไม่ค่อยเห็นหัวคุณไม่ค่อยทำดีกับคุณจนคุณรู้สึกท้อและยอมปล่อยวางในที่สุดนะครับพอคุณปล่อยวางเป็นยังไงบ้างพอคุณปล่อยวางแล้วคุณไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเขาคนนั้นกลับมาเสียดายกลับมาวุ่นวายคุณซะอย่างนั้นนะจากที่ไม่เคยสนใจไม่เคยเห็นหัวคุณนะครับแล้วก็มาเล่นบทดราม่านู่นนี่นั่นเกิดขึ้นมันทำให้คุณค่อนข้างลังเลว่าควรจะทำตัวยังไงดี อย่างนี้คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะ15 พฤษภาคมเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณเองก็พยายามไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าเขาคนนั้นก็ยังไม่ค่อยยอมปล่อยคุณเท่าไหร่ชอบมาแสดงตัวตนชอบมาทำนู่นทำนี่หรือการเรียกร้องความสนใจเกิดขึ้นมันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยเพราะคุณค่อนข้างบอกเขาไปชัดเจนแล้วว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาควรอยู่ในระดับไหนควรแสดงออกต่อกันซึ่งกันและกันยังไงมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด พอคุณพยายามไปพูดหรือบอกกล่าวเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยยอมนะไม่ยอมในที่เหมือนคุณบอกเฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะมันไม่ดีเขาก็จะทำเขาจะไม่ยอมเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่ค่อยอยากกลับไปวุ่นวายอะไรกับเขาเท่าไหร่นะแต่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยไหมมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่เนาะแต่คุณอะคิดกลับไปกลับมาว่าถ้าเกิดไปยุ่งวุ่นวายกับเขาแล้วเขาสร้างเรื่องสร้างประเด็นเนี่ยคงจะมีความหนักใจมากกว่าเดิมฉันก็เลยเลือกที่จะนิ่งเฉยมากกว่า ถ้าเกิดกลับไปแล้วมันวุ่นวายมากกว่าเดิมเนี่ยขออยู่อย่างนี้ดีกว่าเงียบๆดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเพราะว่าดูเขาเองก็ไม่ได้ก็อิทธิฤทธิ์ไม่ได้น้อยลงเลยนะการแผลงฤทธิ์ของเขานี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ไอ้ความรู้สึกของคุณน่ะไอ้ห่วงใยมันมีอยู่ไหมมันมีอยู่นะครับแต่คุณรู้สึกว่าฉันขอเลือกความสุขของตัวเองมากกว่านะตอนนี้นะครับเลือกงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆดีกว่า แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าโมโหคุณมากที่คุณทำเป็นไม่สนใจไม่อยากกลับมาแล้วเขาก็มองว่าคุณเล่นเกมกับเขาใช่ไหมที่ทำอย่างเงี้ยเป็นการเล่นสงครามประสาทเล่นเกมเขาใช้ได้เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวมาเจอกันแล้วเธอจะต้องมาเสียใจให้ฉันทีหลังนะครับเขากำลังโมโหคุณอยู่มากๆเลยแล้วก็เหมือนต้องการทำให้คุณรู้สำนึกว่าถ้าไม่มีเขาจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 16 ถึง 23 พฤษภาคมหมดเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 23 พฤษภาคมช่วงนี้คุณก็ไม่สนใจเรื่องของคุณแหละเรื่องงานเรื่องเงินเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้คุณจะดูเขาดูมีปฏิกิริยาอะไรดูแปลกบางท่านบางคนเจอเขาพยายามเรียกร้องความสนใจนะมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์หรือทางบางท่านบางคนเนี่ยเจอเขาพยายามทำตัวมีความสุขแข่งกับคุณคุณไปนู่นนู่นไปนู่นทำนู่นทำนี่เขาก็จะทำตัวอย่างนี้เหมือนกันไปนู่นทำนู่นทำนี่เหมือนคุณเกิดขึ้นแล้วออกสื่อเกิดขึ้นให้คุณหันมามองเขาซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเนี่ย เขากำลังเล่นเกมประสาทกำลังเล่นเกมประสาทกับคุณอยู่ใช่ไหมนะคุณจะมีคำถามเกิดขึ้นมานะครับแต่จริงๆเขาเล่นไหมเขาก็เล่นจริงๆแหละเขาต้องการให้คุณอะกลับมาสนใจมา take care ดูแลเขาแต่ว่าสิ่งที่คุณทำไงคุณก็รู้สึก เฉยๆนะถ้าเขา จะมากดไลค์กดแชร์โพสต์ไปถึงส่งสติกเกอร์หรือจะพยายามมาเล่นเกมสงครามประสาททำตัวแข่งมีความสุขแข่งคุณเนี้ยคุณก็รู้สึก ก็ยินดีด้วยนะแต่ฉันไม่เล่นตามคุณหรอกฉันจะเฉยๆสนใจเรื่องของฉันมากกว่ามันพอคุณทำอย่างนี้ไปเสร็จเขาก็รู้สึกแห้วไปรู้สึก เฮ้ยทำไมคุณไม่มีปฏิกิริยาตอบรับกลับมานะครับ แล้วก็24 ถึง 31 พฤษภาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ24 ถึง 31 พฤษภาคมเนี่ยช่วงนี้เขาก็โมโหคุณแหละ <laughs> ที่ผ่านมาที่คุณดูไม่หือไม่อือไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับมาช่วงนี้เขาก็จะทำอะไรใหม่ๆบางท่านบางคนเจอเขามาพยายามพูดคุยโพสต์เหมือนเดิมเนาะบางท่านเจอเขาทำเหมือนเดิมมากดไลค์กดแชร์โพสต์ไปถึงส่งสติกเกอร์นะติดต่อมาทางไหนถึงเกิดขึ้นแต่คุณทำยังไงคุณก็ไม่ค่อยสนใจอยู่ดีไม่ว่าจะเรียกเขาจะเรียกร้องความสนใจทางไหนก็ตามหรือทางสื่อโซเชียลก็ตามเนี่ยคุณจะเฉยๆไม่ค่อยอยากไปสนใจเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วอะนะเพราะคุณรู้สึกไม่อยากไปวิ่งตามเกมเขาอีกแล้วเขาจะทำอะไรเนี่ย ฉันขอเฉยๆดีกว่านะครับซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแผนพวกนี้มันไม่ได้ผลหรอวะเขาก็มีความรู้สึกฉันควรจะทำไงต่อไปดีนะครับนะแต่คุณรู้ทันเขาหมดแหละแต่ก็เลยไม่อยากไปวิ่งตามเกมของเขานะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า